คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ครับวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของนางฟ้าให้โชค นางฟ้าให้โชคให้เลข 4 ตัวเดียวให้เลข 4 2 ตัวให้ 46 48 47 43 94 98 93 54 58 53 3 ตัวให้ 746 643 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมานางฟ้าให้โชคให้เลข 5 ตัวเดียวให้เลข 5 2 ตัวให้ 37 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 037 เลขท้าย 2 ตัวออก 95 ให้เลข 5 ถูกหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวงวดที่ผ่านมา แล้วก็ถูก 37 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายโดยที่ 1 งวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อมาตามกันว่างวดนี้นางฟ้าให้โชคยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหมครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยครูมารินงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ครูมารินให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 8 กับเลข 4 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 89 83 85 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 49 43 45 3 ตัวให้ 385 345 289 249 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 3 กับเลข 7 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 30 32 39 38 34 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 79 78 74 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาครูมารินให้ 73 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 037 ให้ 73 ออก 37 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายโดยที่ 1 งวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันว่างวดนี้ครูมารินยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยพ่อเสริฐงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 พ่อเสริฐให้เลข 4 กับเลข 6 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 47 45 48 42 49 3 ตัวให้ 947 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 67 65 68 62 69 3 ตัวให้ 965 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพ่อเสริฐให้ 73 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 037 ให้ 73 ออก 37 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายโดยที่ 1 งวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันว่างวดนี้พ่อเสริฐอยากจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยตัวเลขกับมิสเตอร์เคงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ตัวเลขกับมิสเตอร์เคให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 2 กับเลข 0 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 21 23 26 22 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 03 06 02 3 ตัวให้ 422 401 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 9 กับเลข 7 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 49 19 59 99 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 47 17 57 97 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามิสเตอร์เคให้ 37 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 037 ให้ 37 ออก 37 นี่ก็เป็นผลงานของมิสเตอร์เคงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้มิสเตอร์เคจะให้เข้าเป้าเหมือนเคยเหมือนเดิมอีกไหมครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยเลขนางพญางวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เลขนางพญาให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 0 เลข 9 เลข 7 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 07 08 03 3 ตัวให้ 807 508 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 91 97 98 93 3 ตัวให้ 897 598 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 77 78 73 3 ตัวให้ 877 578 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 8 เลข 3 เลข 6 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 86 85 82 84 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 36 35 32 34 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 66 65 62 64 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขนางพญาให้ 59 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 95 ให้ 59 ออก 95 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อมาตามกันต่อว่างวดนี้เลขนางพญายังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยเลขเด็ดพญาเซียนงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เลขเด็ดพญาเซียนให้เลข 2 กับเลข 4 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 22 24 27 29 3 ตัวให้ 3 2 4 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 42 44 47 49 3 ตัวให้ 449 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญาเซียนให้เลข 1 กับเลข 7ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 037 ให้เลข 1 กับเลข 7 เข้าเลข 7 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 งวดที่ผ่านมาส่วนเลข 3 ตัวและ 2 ตัวไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขพญาเซียนจะให้เข้าเป้าแบบไหนครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยเลขลับจัดว่าเจ๋งงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เลขลับจับว่าเจ๋งให้เลข 6 เลข 5 เลข 4 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขลับจับว่าเจ๋งให้เลข 7 เลข 9 เลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายวันที่ 1 ออก 037 เลขท้าย 2 ตัวออก 95 ให้เลข 7 เลข 9 เลข 3 เลข 7 กับเลข 3 เข้าเลขท้าย 2 ตัวท้ายวันที่ 1ส่วนเลข 9 เข้าเลขท้าย 2 ตัวงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขลับจัดว่าเจ๋งยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยเลขเจ๊ใหญ่งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เลขเจ๊ใหญ่ให้ 2 ตัวมาตัวให้เลข 4 กับเลข 7 ตัวเดียวให้เลข 7 2 ตัวให้ 41 48 47 40 71 78 77 70 51 58 57 50 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเจ๊ใหญ่ให้เลข 7 ตัวเดียวให้เลข 7 2 ตัวให้ 70 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายวันที่ 1 ออก 037 ให้ 70 ถูกคู่เงินเลขท้าย 3 ตัวท้ายวันที่ 1 งวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเจ๊ใหญ่ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยอาจารย์ยานทิพย์งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 อาจารย์ยานทิพย์ให้เลข 7 กับเลข 4 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 79 71 70 3 ตัวให้ 470 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 44 40 41 49 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ยานทิพย์ให้เลข 0 กับเลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 037 ให้เลข 0 กับเลข 7 เลข 0 เข้าหลักร้อยของท้ายวันที่ 1 เลข 7 เข้าหลักหน่วย ส่วนเลข 2 ตัวและ 3 ตัวไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ยานทิพย์อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยบังเอิญงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 บังเอิญให้เลข 5 กับเลข 4 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบังเอิญให้เลข 7 กับเลข 2 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 037 ถูกเลข 7 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 งวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันว่างวดนี้บังเอิญยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยเลขปากนาคงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เลขปากนาคให้เลข 5 เลข 6 เลข 4 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 63 68 67 26 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 53 58 57 25 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 43 48 47 24 3 ตัวให้ 258 968 753 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขปากนาคจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยอาจารย์ศรัทธางวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 อาจารย์ศรัทธาให้เลข 3 กับเลข 5 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 35 31 37 33 3 ตัวให้ 431 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 52 54 55 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ศรัทธาจะให้เข้าเป้าหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู เข้ามาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง ทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน 32 52 36 56 39 59 ชุดทอง 736 836 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจทางช่องทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ